หวัดดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ก็สิมาเก็บ อ่าผักแพรวเนาะครับเนาะ ผักแพรว จะเก็บผักแพรว สิเก็บไป ซั่วซั่วน้องงัวครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิกินเอ่อซั่วน้องงัวครับ เก็บผักแพรวครับผักแพรวปลูกไว้อยู่อ่า อยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ ผักปลูกเองครับนี่ครับ เก็บผักแพรว ก็ประมาณส่ำนี้ก็พอแล้วครับเพื่อนๆครับอ่าแล้วก็สิเก็บ ตะไคร่น้ำครับ เก็บตะไคร้ด้วย ตะไคร้เก็บไปดับข้าวเนาะครับเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวกะไปเฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับอ่าน้องงัวที่ได้มาเนาะครับเนาะ อ่าว่าสิออมครับบ่ออมเนาะครับกะสิซั่วกินครับผม นะครับเดี๋ยวกะทำความสะอาดเนาะครับเนาะแล้วก็ ต้มใส่หัวจิงไข่เนาะครับเนาะแล้วก็จังซั่วเนาะครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับวัตถุดิบครับมีซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ครับผม ทำความสะอาดแล้วก็สิ ต้มนะครับต้มใส่สมเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเพื่อนๆครับอ่ามันเดือดแล้วก็ตักอันดำๆนี่มันออกเนาะครับเนาะ ตักดำๆนี้ทิ้งไปนะครับ อ่า อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะกินมาแต่สมัยพ่อสมัยแม่เนาะครับผมเพื่อนๆครับ อ่ากับข้าวยามมื้อแลงครับ กับข้าวตอนเย็นครับ นี่ครับหมากไข่ซ้ามันเห็นบ่เพื่อนนี่เห็นบ่ครับ สิเอิ้นว่าหมากไข่ซ้ามันเนาะครับเนาะ สุดยอดครับกับข้าวตอนแลงครับผม นี่แหละครับเพื่อนๆครับพอสุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ ซั่วครับบัดนี้ครับเพื่อนๆครับ ครับเฮาสิซั่วแล้วครับบัดนี้ ใส่ข้าวคั่วใส่อ่าพริก ใส่ชูรสเนาะครับเนาะไผมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่ครับแล้วก็เอาน่องงัวลงไผมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อครับเด้อ แล้วก็เอาผักแพรวลงครับอาหารบ้านเฮาครับสุดยอดครับ นี่นะครับผม ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อครับเด้อบักพริกไผบ่มักก็แล้วแต่ครับนี่แหละครับกับข้าวครับผมมื้อแลงนี่ครับ บ่ได้กินเฮิงหรอกครับก็เลยคือคืออยากซั่วมันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเพื่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม อ่าซั่วน้องงัวเนาะครับเนาะแล้วก็มี ตำบักหุ่งกับทอดหมูครับเพราะว่าเด็กน้อยเขาบ่กินน้ำครับ ข้าวเหนียวห่อนๆครับผมเพื่อนๆครับ กินนำกันนะครับผมเมนูมื้อนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับที่เขามาเบิ่งคลิปของกันและกันเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ